เฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮียโมดอ่านแชทไอสัตว์ชุบได้ป่าวะ โบ เธอทำฉันตาย
อ้าวตายคู่เรียบร้อย
เฮ้ย ตายเหรอ
ไม่ทันนะบอกเลย
Go to ferry ไก่ทอดหาดใหญ่มีตั้งกี่ร้อยล้าน เอ้ยไอไอไอตูนในหอการค้าก็ไก่ทอดหาดใหญ่ปะ
กำลังทำอะไรกันอยู่ มันเปิด วินเราเจอใครไม่รู้อยู่อ่ะใน
เออกูเองกูเองกูเองแหละกูเองแหละ
อ่ะเดี๋ยวนะ
กูเองกูเอง
กูเปิดไมค์อยู่เหรอ
เออมึงเปิดไมค์อยู่กูเองแหละ
ไอ้เหี้ยกูเปิดไมค์อยู่ได้ไงวะ
เออมึงเปิดอ่ะมึงกดไมค์เปิดไอ้เหี้ย
five hundred fifty-five thousand five hundred fifty-five
ปิดยังไงอ้วนมึงทำอยู่ไหนมึงอยู่ก่อนไหนเนี่ยอ้วน
ปิดไม่เป็นเหมือนกัน
มึงอยู่ก่อนไหนอ้วนมึงบอกกูดิ
อยู่อยู่ก่อนไหนวะก่อนที่มันมีลาวาใต้น้ำแล้วมันก็มีเครื่องจักรอะ
มึงไปทำอะไรกันอยู่ตอนเนี้ยมึงมากันกี่คน
Five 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 five
อ๋อมึงโดนถังระเบิดเหรอ
five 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 five
นั่นแหละประตูมันปิดแล้วมันก็เลยออกไม่ได้แล้วก็เลยโดนขังข้างในแล้วก็ไม่รู้วิธีเปิดประตูเลย
อ๋อ มึงมึงโดนอันนี้ป่ะน้ำท่วมป่ะน้ำท่วมป่ะ
โอเคโอเคเพื่อนหนึ่งเพื่อนผมเจออีกกะโหลกแล้วสวัสดีครับ
บอกมันว่าอยู่ก่อนไหนเดี๋ยวจะไปยิง
มึงอยู่ก่อนไหนกูไปจมมึงแน่ไอ้สัตว์มึงเตรียมตัวเลยอ้วน
เออปัดแบบ
จิตใจไม่อยู่กับไหนก็จิตใจอยู่กับเธอไง
เฮ้ยพี่มีเรือจอดอยู่
ฮะ
มีเรือจอดอยู่ลำหนึ่งเอาโบ๊ท
เรือใครอ่ะ
เออเรือสอง
ของพวกมันแน่เลยเรืออะไรเรือสองเหรอ
เรือสองครับ
เอาต้องเอาไหนแล้วไอ้เหี้ย
เอาไงพี่แล้วแต่อันนี้
อาหารเราหมดเลยเหรอวะ เอาดิรออะไรอ่ะเดี๋ยวกูไปสืบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกูไปสืบเดี๋ยวกูไปสืบเดี๋ยวกูไปสืบ แล่นไปเลยแล่นไปเลย เอ่อ ดูเรือไว้ก่อนนะเข้าใจ ไม่ค่อยพุ่งเลยวะ
friendly กับมันหน่อยก็ดีพี่
ไม่รู้ถ้าใช่ไอ้คนไทยแก๊งนั้นก็ได้อยู่ แต่ถ้าไม่ใช่ก็หายไปจากแบบนี้ซะ
นั่นไงวิ่งอยู่บนท่าเรือนะ
ดูก่อนไปดูก่อน
ชุดยังไก่อยู่เลย
ว่าใช่แน่เลย มันมีคนนึงแก้ผ้าล่อนจอนเลยมีแต่เกงในสีขาวอะ
คุณลินเราเจอใครไม่รู้อยู่อ่ะ
ทำไมวะ อ้วนอ้วนอ้วนอะ
ไม่แก่
กูจำลักษณะมันได้อ้วนๆเลย ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อีกคนนึงอะ
ผมจอดหันปืนอยู่นะ
เฮ้ยไม่สนใจเราเลยเหรอวะ Hello hello hello
อะไรพี่
hello hello
นี่ไงอยู่บนเรือเนี่ย
hello hello can you hear me hello
ผมหันปืนใส่แล้วนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> เป็นลี่ไอ้ตัด
แม็กเป็น
เอ็กเฟรนไป อย่าไปยุ่งกับกูละกัน
มากี่คนมากี่คน อ้าว บันเทิงแล้วมึงทีเนี้ย ไม่ยอมให้กะโหลกกูด้วยอ้าวเฮ้ย give me give me bro เฮ้ยมามึงต้องเอาไม้กูนะคือค่าสวย อ้าวเตรียมตัว บึมบัมซัมเบ้
เตรียมตัวเฮียอะไรกูลงมาข้างล่างแล้ว
รัน ยิงดิ
หอยต้านู่น
ยิง เมื่อกี้คือต้องเป็นค่าสวยแล้วไอ้เหี้ยกะโหลกอันนึงอ่ะพันเจ็ดหนึ่งมั้งไม่ยิงอ่ะตา
ผมไม่อยากทำลายเขา
โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ๆมาแบบพ่อพาไอ้ตัดเอ้ย
ก็ถ้าเขาไม่ทำอะไรเราก็ พอเลยพี่พอเถอะ
ใครเขายิงวะน่ะ
ไม่อยาก
ไอ้เชี่ยแจ็ค
ไม่อยากสร้างศัตรูเท่าไหร่
แล้วทำไมวะ ผมลงไปป่านะไอ้ต้าไปฆ่ามันไป กูขโมย supply มาแล้วถือว่าเป็นค่าสวยไปแล้วกันนะมึงรอดไป เข้าใจ พี่ ไม่ได้หัวแค่ตัวละครนะดูหัวพี่ด้วย หน้าพี่ออกจากมาเฟียขนาดนี้ คือเห็นต้องต้องแบบต้องกลัวแล้วป่าวะใช่ปะ ไม่ใช่มาแบบ เดินผ่านแบบหน้าตาเฉยไม่ใช่ต้องแบบเกรงขามรับเคสที่คนไหนอะ อาร์ออฟไฟอะ
ในบาร์ในบาร์
เจ้าของบาร์หรืออะไร
มันจะอยู่ข้างๆป้าคนหนึ่งอะ
มันมีสามคนในบาร์ มีหน้าบาร์
อย่าหาเพื่อนไปนะ
หลังเคาน์เตอร์แล้วก็ไอ้ ไอ้ดำ เจ้าของบาร์ดิใช่ปะ อ๋อนี่ไงฮะรถไฟบวชไปแล้ว คือถ้ามันจะเอาก็เอา มันคนเดียวเลย
นะ นะอย่ายุ่งนะอย่าขึ้นมานะ
มึงไปใจดีกับมันมากเห็นปะ เอาป่ะมันเอาป่ะล่ะ
ยังไม่เอาพี่
เฮ้ยเรือผีอะนะ ถ้ามันขึ้นเรือมึงจัดการเลยนะต้า
โอเคพี่
ไม่มีคำว่าปณีประนอมเข้าใจไหม ขายมายังกะโหลกอะ
เหลืออีกอันหนึ่งครับ
เพียบเลย
อ้าวหยิบหมากูด้วย
ผมเอามาขายแล้ว พี่พวกพี่ดูเรือกันแล้วกันนะอย่าให้มันยุ่งกับเรา
Don't touch my dog bro
หึ
คนไทยเหรอครับ
เอ้า
หึ
เอาคนไทยพี่
แล้วไม่พูดแต่แรกวะ ปากเอาไปเก็บไว้ไหนวะ
ผมเปิดไมค์ไม่เป็น
แล้วเปิดได้ยังไง เกือบเกือบจมแล้วเกือบจมแล้วเนี่ยรู้ป่ะ
อย่ายิงเรือผม
มาคนเดียวเหรออีกไอ้อ้วนไปไหนอะ
ครับ มันเอ่อออกแล้วครับผมก็กำลังจะออก
อ๋อ แสดงว่าเองมากับไอ้อ้วนใช่ไหม
กูเปิดไมค์อยู่เหรอ
ครับ
ว่าแล้วเชียวกำลังตามหาอยู่เลยจะเซอร์ไพรส์ให้ท่านหน่อย
<laughs>
เออ ขายของไปขายของไปไอ้กล่องนั้นเปิดยังอ่ะเปิดเปิดยังเอากุญแจมาเปิดดิ
ผมเจอมันจมอยู่อ่ะ
ปักเวทแล้ว
ผมไม่มีกุญแจ
นี่มานี่มาซื้อกุญแจซื้อกุญแจแล้วขุดในกล่องนี่เอามาเปิดเลย แบกกล่องมา
ยังไงครับ
เขามีตังฟ้าหรือเปล่าไอ้สัตว์ให้เราซื้ออะ
มีมีตังสีฟ้าป่ะ เก้าสิบเก้า
มีครับ
เก้าสิบเก้าบาทนะ ตามมาที่บาร์เลย ตามมาที่บาร์ เองจะได้แบบขุดของได้ไงเองจะได้เปิดสุ่มพวกไอ้นี่ไงของไง เคยสุ่มยังยังใช่ปะ
ยังครับ
เออเนี่ยเองมาคุยกับอีอีกะหรี่เขาเนี่ยกะหรี่อ่ะ
เอ้ย จะบอกว่ากุญแจ
คุย
มอโลพีเป็นเกาะเดียวที่ไม่สามารถขุดในเกาะนี้ได้
ผมต้องทำไงอ่ะ
จริงเหรอ
อ้าว
จริงจริงมันจะไป
เกาะอื่นเหรอ
พอเวลาปักเพจอะมันจะไปเกิดที่ Ancient Spire
โอ้โห
Adventure
เฮ้ยเกาะนี้ขุดขุดกุญแจไม่ได้ว่ะแต่เองจำไว้ก็พอนะ กด R เข้าไปแล้วหัวข้อที่สองตังฟ้า มันจะมีอันเก้าสิบเก้าบาทอันนั้นนะคือกุญแจสำหรับไขกล่องนี้ จำได้ใช่ไหม
โอเคครับจำได้
เองจะเปิดเลยเปล่าหรือเองค่อยไปงวดหน้าจำไว้แล้วกันเกาะนี้มันขุดไม่ได้เขาบอกมา
Did you say
ไอไอไออ้วน
อันเก้าสิบเก้าใช่ไหมครับ
เก้าสิบเก้าบาทเออมันน่าจะอันที่สามอันที่สี่นี่แหละประมาณนั้นอ่ะที่เป็นคล้ายๆกระดาษห่อไม้อยู่อ่ะอันนั้นน่ะ
โอเคครับ
เองไปทำอะไรกันมา Heart of Fire เหรอ
เออที่มันมุดไปใต้ทะเลอะ
นั่นแหละคือไอ้อ้วนมันตายใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้อ้วนมันแตกใช่ปะ
ผมจำชื่อไม่ได้
ไอ้อ้วนมันเออไปเจอมันบนเรือที่มันแพร่มอ่ะที่มันบอกว่ากูเปิดไมค์อะไรของมันอ่ะจำได้ไหม
ใช่ใช่ ครับครับ
เออ เออเนี่ยแหละผมเองแหละอยู่บนเรือลำนั้นน่ะ มันรีบมันทำไมมันรีบไปนอนยังวะ
เขาเขาไปโรงเรียนนะ
เอามันอายุมันมึงเรียนอยู่ชั้นไหนวะไอ้อ้วนอ่ะ
มสามครับ
เด็กมสามเหรอ
ครับ
แล้วเองอะเองไม่ไปเรียนบ้างเหรอ หรือว่าเองเป็นรุ่นพี่มัน
ไม่ผมไม่เรียน เออ <laughs> รุ่นรุ่นเดียวกันแต่ว่าผมไม่ได้เรียน
เอ้าทำไมอ่ะเพราะอะไรมีเหตุผลไหม
มีเออผมไม่สบาย
โอ้เองป่วยเหรอ จนเรียนเรียนไม่ได้เลยอะนะ
ก็ ก็
ป่วยหนัก
นี่ไง quest เลย
เรียนปีหน้าครับ
อ๋อ drop drop เรียนไว้เหรอ
ตามหาคนทรยศ
ครับ
อ๋อ drop เรียนไว้เพราะป่วยเหรอเป็นอะไรมากมาวะหายไวๆนะเว้ย
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ข้าเป็นกำลังใจให้เองหายไวๆเว้ย
ผมไม่
กินยงกินยากินข้าวอะไรเต็มที่ห้าหมู่อะเข้าใจปะ วิตามงวิตามินอะยัดยัดเข้าไป
ที่มันมีลิงก์หนึ่งอ่ะที่แบบดูง่ายๆเดี๋ยวผมส่งให้
ผมซื้อมาแล้วแล้วผมต้อง
เองต้องไปปักที่เรือเองปักตรงไอ้ตรงเนี้ยปัก quest เป็นใช่ไหมล่ะ ปักเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเลยให้เองไปกอดขุดที่ไหนเองก็ไปเปิด ไปไหน โอ้ยที่ไหนได้มันป่วยวะ
เกาะแบ็กโบนตรง
สักครู่
เจอยังเจอยังไอ้หนุ่ม
อืมผมปักแล้ว
ไอ้ลิงก์ที่ผมส่งให้อ่ะในดิสอ่ะ
ไหนคลิกขวาดิ คลิกขวาเอาให้ข้าดู
ขวา
เออมันไม่ใช่เกาะนี้เห็นปะมันเป็นเกาะอื่น เองต้องไปขุดที่เกาะนั้นอะ ขุดไม่ยากหรอก
แล้วผมต้องมายกขีบมาใช่ไหม
เออไหนว่าจะเลิกแล้วเองเล่นต่อได้ใช่ไหม เองไม่ป่วยนะ
ได้ครับ
นอนดึกไม่ดีนะรู้เปล่า
นอน <laughs> ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ป่วยหนักก็ดี เดี๋ยวป่วยหนักทำไงอะ
ไม่นอนได้
ไอ้เหี้ยมึงติดเกมนี่หว่า แล้วเองเรียนโรงเรียนเดียวกับไอ้อ้วนไหม
ไม่ครับ
เอ้าแล้วเจอกันยังไงกับไอ้อ้วนเจอกันในเกมนี่เหรอ
เออเป็นอะไรเขาเรียกลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อลูกพี่ลูกน้องกันรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็มาเล่นเกมด้วยกัน
ครับ
มึงออกเรือกันดิเฮ้ยเดี๋ยวกูสัมภาษณ์มันเสร็จเดี๋ยวกูทำให้เพื่อนมันก่อน แล่นไปเกาะเล่นเลยเกาะ quest อะ
อ่านหนังสือ quest อยู่ ไม่รู้ก่อนไหน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ
ถ้าพี่ไม่ไปทำ quest อ่ะ
อยู่เรียแบ็กโบน
เดี๋ยวให้ตาต้าบอกเนี่ย
แบ็กโบนอยู่เอฟ สิบเอ็ด
ทำเนี่ยเดี๋ยวทำไปทำ Heart of Fire เหมือนกันเหลืออันเดียวที่ยังไม่ทำแล้วมันไม่อุดเนี่ยเรือเนี่ย
อ๋อแล้วแบ็คโบน เอส เอ็ด ขึ้น เอ็น ดับเบิลยู ครับ
ไม่เห็น
เห็นเห็นลิงก์ที่ผมส่งให้ในดิสไหม
ครับ
มันมันมีอยู่กดเข้าไปใช่ไหมมันจะมีกดไอติ๊กหัวข้อมันจะบอกว่า Heart of Fire หนึ่งสองสามมันไม่ให้ไปเกาะไหนบ้างเลย
อ๋อครับ
ไอเว็บนั้นแหละง่าย
นี่เกาะนี้เกาะนี้ Ancient Ancient Spire นี่ วิ่ง W วิ่ง W ยาวเลยถึงเลย ไปเหงาป่ะเดี๋ยวไปทำเป็นเพื่อนนะเองไม่สบายเดี๋ยวเดี๋ยวเองเป็นอะไรขึ้นมาแย่นะ เองเป็นอะไรเองเองกดไมค์บอกไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เป็นไร
จะได้โทรเรียกตำรวจเรียกอะไรถูก
ชลบุรีครับ
ฮะชลบุรีเหรอ อยู่ชลบุรีเหรอ
ครับครับครับ
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่นี่นี่อยู่ใกล้ๆเลยนี่อยู่ชลบุรีจริงปะเนี่ย
พี่พี่อยู่ไหนอะ
อ้าวเฮ้ยแล้วฟันกูทำไมเนี่ย ฮะ
อ๋อไม่ <laughs> ผมตีนี่ไอ
ยิงตายนี่
สมอ
พี่เหรอ
แล้วผมจะออกเรือไงเนี่ย
พี่อยู่พี่อยู่จังหวัดข้างๆเองเนี่ยจังหวัดข้างๆมีจังหวัดอะไรบ้างอะ
ระยอง
ไม่ใช่
ปั่นเก่งชิบหายไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปั่นกูพูดจริงไม่ใช่ไม่ใช่อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อะไรครับฉะเชิงเทรา อะไรครับกรุงเทพ
<laughs> ไม่ใช่เลย เลยแล้ว
อะไรพี่ปราจีน
เออถูกต้อง
<laughs> เอาแล้วเรือพี่ไปแล้วไม่ใช่ไหม
ฮะอ๋อช่างมันเถอะลูกกระจอกพวกนั้นอ่ะ
ไปไอ้เหี้ยลูกกระจอกไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้าตลาดเรือว่ะ
นาย นายนี่นายนี่นายนาย
ไป
มา
เฮ้ยเวลาเวลา
โดดลงละ
รอบหน้าเล่นไก่อ้วนอ่ะปิดพยายามปิดไฟบนเรือด้วยนะ
ต้ามึงไปไหนวะ
เข้าใจป่ะเนี่ยไฟเนี่ยปิดปิด
ไป ฮะ
เดี๋ยวเรือลำอื่นมันเห็น
มึงไปไหนวะ
ทำไมนะครับ
มันดูมันดูมันดูไก่อ่อนถ้าเปิดไฟไว้มันไม่เซียนต้องปิดเข้าใจป่ะ
มันขึ้น เอ็นดับเบิลยู ไอ้ลมมันไม่ส่งนะเมื่อกี้ผมเลยหันก่อน
เออ
เพิ่มความ
แล้วใส่อะ
อ๋อผิดเกาะ
สวยงามบนเรือ
มันเพื่อความสวยมึงจะแตกไงเข้าใจป่ะ
เดี๋ยว เอ็นดับเบิลยู มันต้องขวาดิ
เฮ้ยมึงขับเรือภาษาติ๊กอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ
W
เดี๋ยว
นี่ขับเรือโคตรเฮี้ยเลยถอยไปถอยไปถอยไป
ทำไม เออพี่ผม มันมันเล่นเรือตามลมยังไงครับ
เฮีย ปรับใบดิปรับใบอ่ะ
มึงคุยกับใครวะไอ้เหี้ย
คุยกับมันคุยกับมันอยู่
คุยกันอยู่พี่ พี่แจ็คเขากำลังสื่อสาร
มึงไม่ได้ยินเสียงมันเฮ้ยเราไปทางเรือเราเลยนี่หว่านะ มึงไปทางแอนเชียนใช่ปะ
ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อสองวันที่แล้วเอง
มันมีสมุดในเกาะแบ็กโบนอะ
นี่ปรับใบอันนี้
แล้วก็ในเกาะเดวิลเติร์ดเดวิลเติร์ดจะมีแบบว่ามันจะมี
เออก็ปรับเป็นนี่
ห้องโถงตรงกลางใช่ไหม
มันมันจะเร็วขึ้นเยอะ
มีสมุดอยู่ตรงนั้นอันหนึ่งแล้วมันจะมีสามประตู
มันมันไม่เห็น ปลิวไปเลย
สมุดจะอยู่
เหี้ยแหละ
ก็ลมมันไม่ถึง
สามประตู พอดี
ลมมันไม่ถึงมันเลยไม่ปลิวเข้าใจปะ
งั้นผมก็ปรับไปตรงๆเหมือนเดิม
ขึ้นเหนือเลยพี่
เฮ้ยแบบเมื่อกี้ดีแล้ว เองจับทิศลมเองก็ปัดไปทางลมเออเนี่ยเงี้ยอย่างงี้ถึงจะเร็วกว่า เข้าใจปะ ให้ใบเรามันโต้กับลมอ่ะคือคือมันจะแบบ
ครับผม
พุ่งเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยมันขุดไอ้นี่ก่อนเองเดี๋ยวเองขุด ขุดกุญแจแล้วเปิดกล่องแล้วเองไปนอนเลยนะเข้าใจปะ กินยาด้วยสามเม็ดเข้าใจปะ
เนี่ยเราโต้ลมเต็มที่เลยพี่
<laughs> ต้องกินยาด้วยนะ ไม่ไม่ไม่ผมจะเอาหมาพี่ลงทะเล
ข้างหน้าหินนะ อาจได้อยู่
อืม
ไปไหนแล้วอะ
อะไรอยู่นี่อยู่นี่ ชนไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ขับเรือเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
คนนะครับ
ไม่ต้องเก็บทำไมไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยว โอเค
อิ่มไม่หมายเลย เอ็งป่วยแบบเข้าโรงพยาบาลเลยปะ แรงขนาดเลยปะ
ครับ
เหรอรถชนปะ
ผม ไม่ผม
เป็นร่างกายเลยใช่ปะ
ไม่ใช่รถชน
เป็นที่ร่างกายเหรอ
ครับ ไปแล้ว
แล้วเอ็งไงเอ็งกัดฟันสู้ไหม ถึงแม้ว่าร่างกายเอ็งจะป่วยอะ
<laughs> ถามตลก
ไม่เอ็งมีคนให้กำลังใจไหม แบบครอบครัวแฟนอะไรเงี้ยมีแฟนยัง
ไม่มี
ไม่หาวะ
ผมจะหาจากไหน
เออเหมือนกันเลยวะเราพวกกันปะ
<laughs>
เอาเฮ้ยฟันกูอีกแล้วนะเอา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 
พี่ลองฟันผมหน่อยอยากรู้ damage แรงไหม
แรงปะล่ะ
เอ้า
แรงไหม
<laughs> ไม่
ไปเกิดไม้เป็ด กูให้เม็ดเดียว อันเล่นกู เล่นด้วยทำเป็น quest เท่ากัน ฮะ อืม นี่นี่หนุ่มนี่มันเกเรจริงๆ นี่พาไปขุดกุญแจก่อน กลัวมันจะไม่รอดไง เกิดมีเรือแบบไม่ประสงค์ออกนามมาล่อมันเนี่ย
ซ้าย อ่าเรา ข้างหน้าหินพี่เรายังไม่ต้องอาหารเต็มก็ได้
เจอยัง เฮ้ยทอดปลาให้กินทอดปลาให้กิน ยิงหมาดิยิงหมาออกไปดิ
ปลาครับ
ยิงหมาใส่ป้อมปืนได้ไปดิไปดิไปดิ
มาใส่ป้อมปืน
เออเอาเลย เอาไปแล้ว
ใส่ยังไงอะ
นั่นแหละใส่งั้นโหลดเลย
No, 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 no.
เอ้ามันมัน มันไปแล้วเหรอ
แต่มันกลับมา ไปดูปลาด้วยสุกยัง
หมาต้องซื้ออย่างเดียวเหรอครับ
ซื้อเติมตังค์ ห้าหมื่นอะ ยังไม่ถูกไอสัตว์เอาไปนี่ทอดต่อ
อ้าว
มึงกินซาชิมิเหรอไอ้เหี้ยมึงทอดไหม
มันหน้าตาเหมือนสุกแล้วไม่รู้
โอ้โหสุกบ้านป้ามึงหน้าตาแบบนี้ไอชิบหาย อย่างนี้มีเดียมแรบ้านกูอะ ไปดูเรือไปดูเรือใกล้ถึงแล้วไปทิ้งเตรียมทิ้งสมอ
เรื่อง
ถูกแล้วเก็บไปแดก เวนเลย นั่นแหละข้างหน้าเลย
เอ่อเกาะซ้ายเลยครับพี่ตู
ขุดขุดเป็นปะเนี่ยขุดดูแผนที่แล้วขุดเป็นไหม
เกาะซ้ายเล็ก
เป็นไงครับ
โอเคดี
ๆโอ้ลมโคตรสุดยอด เป็นใจซะจริงๆ
มันจะเป็นโต๊ะแล้วมันมีไอ อะไรสักอย่างสามอันนะที่หมุนอ่ะ ให้หมุนเป็นทีวีแล้วก็เครื่องหมายอะไรเอ่ย
โอเคครับ
ในนี้จะไอในเกาะเนี่ยจำได้ว่ามันมีสมุด
ในนั้น
เฮ้ยใช่ก่อนนี้ปะวะ
เล่มหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ดูแผนที่ใหม่ดิ
ก่อนนั้นนะมีสมุดเล่มหนึ่ง
ที่บอกผมก่อนนี้
ใช่ไหม
ใช่มีสมุดเล่มหนึ่ง
ใช่
ก็เผื่อดูผิดไง
ข้างในถ้ำ
พี่แจ็คพี่จะไม่ได้อ่านสมุดแล้วถ้าพี่ไม่กลับมา
กลับกลับกำลังกลับ
มึงกลับมาสนใจตัวเองแล้วไอ้สัตว์
น่าจะใช่นะ
ส่งได้แค่นี้ว่ะ
ลงน้อย
ส่งได้แค่นี้ว่ะเดี๋ยวต้องไปทำ quest แล้ว มานี่มานี่มานี่เอาเอาของ
โอเค
เอาไปของฝาก ลาก่อนพักพวก
ตลกนะคือแบบที่
ครับจริง
ขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ
หายไวๆเว้ยพักผ่อนด้วยกินปลาแล้วกินยาสามเม็ด
โอเค
ขวา
มีเรือสองอยู่นั่นน่ะ
สองไหน มันเลยเกาะไป